Was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
เข้าสู่ ช่วงที่
Everybody was kung fu fighting.
3 นะครับก็ มีสายรออยู่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีครับ
อ้าวเชิญเลย
คุณอากังฟูผมเอง
เป็นไงดู ตั้งแต่เริ่มรายการหรือเปล่า
รู้ตั้งแต่ เริ่มรายการได้15 นาที
ว้าวว้าวว้าวแล้วเป็นไงวันนี้พูดออกธรรมะไปไหม
แจ๋วเลยอ่ะวันนี้มีทั้งธรรมะทั้ง
<laughs> ยังไง
การใช้ชีวิตอะไรต่างๆที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่แบบ หาฟังยากนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับมันอย่างนี้แหละแต่ว่า ไอรายการเพศศึกษาก็จริงนะแต่ก็ต้องเอาชีวิตประจำวันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะการใช้ชีวิตเรื่องเพศเนี่ยมันจะไม่ถูกต้อง นะเอ้าขอบคุณ
อาจารย์พูดถูกเลย ผมชื่อสิริพงศ์ครับจำได้ไหมเอ่ย
ได้
อยู่แถวสายสองพุทธมณฑล
สายสองพุทธมณฑลครับผม ดูรายการทุกวันเนาะ
ทุกวันครับบางครั้งก็ขอโทษไม่จบกันหลับก่อน
ขอบคุณ หลับก่อนไม่เป็นไรแล้วครับรายการดึกๆอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันละเนาะ
ผมรับ GMZ นะฮะ
อ๋อครับ
224ห้อง224
อ๋อครับครับ ช่องสองมันแล้วแต่กล่องด้วยนะ
ครับใช่ครับ
กล่องบางกล่องเนี่ยไปถึง300กว่าก็มี100กว่าก็มีแต่ถ้าของ PSI เนี่ย35แน่นอนเพราะว่าผมเคยไปเที่ยวแถวสระแก้วนะแล้วก็ไปเจอกล่องแล้วผมก็เปิดดู เพราะตอนนั้นอัดเทปพอดีก็เลยเปิดดูอ้าว เจอช่อง 35ไอ้35นี่ไอ้
ครับ
Variety News นะถ้าช่องเก่าของไอ้นิวเนี่ยมันรู้สึก47แต่ตอนนี้ถ้า PSI แล้วก็35แน่นอน
อ๋อครับผม
เอาไปดูที่นั่นครับฝั่งลาวก็ดู35เหมือนกันช่อง35เหมือนกัน โอ้ขอบคุณเลย
คือผมจะติดตามมาตลอด
ครับ
เพราะว่า มันเป็นวิถีชีวิตหนึ่งที่แบบบางคนเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็นี่แหละก็เป็นห่วงเป็นใยกันแหละทีนี้ว่า ทีนี้ถ้าสมมุตินะครับถ้ารายการอย่างเงี้ยแล้วผมอายุสัก30เนี่ย ผมพูดคงจะไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะ พูดคงจะไม่มีน้ำหนักว่าอายุ30มันจะใช้ชีวิตอะไรมากมายขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้แต่นี่พูดในฐานะอายุ67เนี่ย ใช้ชีวิตมาโอ้โห มัน เหลือจะกำลังลากแล้วอ่ะชีวิต เอาจริงๆหมด สวรรค์ก็ขึ้นมาแล้วนรกก็มุดมาแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วฮะ ไม่มีอะไรอีกแล้วที่ผมจะไม่ประสบมันอีกแล้วหมดแล้ว
ครับ ทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
จริงทั้งหมด
ที่เรามาถ่ายทอดให้เราให้ผู้ชมได้ฟัง
ใช่ครับ ทีนี้ผมห่วงอย่างเดียวไงครับว่าผม มันอายุมากขึ้นน่ะแล้วทีนี้การถ่ายทอดเนี่ยมัน อยากจะนำเสนอไอ้สิ่งที่ผ่านมาเอาไอ้ที่ดีๆออกมาให้หมด ไอ้ที่เลวเนี่ยเก็บมันเอาไว้ นะดีทั้งดีทั้งเลวเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าผมเป็นคนดีผมเป็นคนชั่ว แล้วจริงๆฮะผมอยู่ในวงการเนี่ยโอ้โหแต่ก่อนนี้ผม บอกว่า ถ้าบอกว่าเพย์บอยปุ๊บเนี่ยทุกคนต้องรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงผ่านชีวิตมาจนโอ้โหจนไม่รู้จะยังไงแล้วทีนี้ในบั้นปลายของชีวิตเนี่ยอยากจะเอาไอ้สิ่งที่ดีๆเนี่ยมานำเสนอมากกว่าที่จะไอ้เร็วๆไอ้เร็วๆเนี่ยมันเมื่อไหร่ก็รู้กันอยู่ ไอ้สิ่งดีๆเนี่ยเราอยากจะนำเสนอแล้วอยากจะให้ พวกน้องๆรุ่นลูกๆหลานๆเนี่ยเพื่อนๆเขาได้รับรู้กันบ้าง อย่างน้อยก็สะกิดใจเตือนใจทำให้การใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ย
อ่า
แม้จะอยู่อีกกี่วันอีกกี่ปีอีกกี่เดือน มันก็จะมีความมั่นคงของชีวิตมากกว่าที่จะแบบว่าลอยๆแล้วก็ใช้ชีวิตมันไปอย่างชนิดที่ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงปรืนนี้จะเป็นยังไง เหมือนกับเด็ก
จริงครับอาจารย์
เหมือนกับเด็กขี่แว้นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เขาอายุ17 18คืนนี้เขาเกิดมันเขี้ยวเขาเกิดซิ่งขึ้นไปเขารู้ไหมว่าอีกวินาทีข้างหน้าเขาอาจจะดับก็ได้ แต่เขาไม่รู้ไงเขาด้วยความคึกคะนองด้วยความสุขมีหลายๆคนนะเขาถามผมว่าทำไมอายุถึงยืน มาถึงป่านนี้อายุต้อง60กว่าผมบอกว่าเมื่อสมัยตอนวัยรุ่นเนี่ยมันไม่มีมอเตอร์ไซค์ถ้ามีผมก็ไปต้องนานแล้วไปตั้งแต่16 17แล้วถูกไหม
ใช่
ไอ้สมัยเราไม่มีนะมีแต่ถีบจักรยานอย่างมากก็แข้งขาปูดแข้งขา
เออ ใช่ใช่ครับ
เนี่ยถลอกไอ้นี่มอเตอร์ไซค์ปี๊ดโต้งไปเลย
เออ
เนี่ยแล้วใครอ่ะพ่อแม่เดือดร้อนไหมล่ะเลี้ยงลูกกว่าจะโตมาถึงขนาดนี้แม่งปี๊ดเดียวไปเลย ยังไม่ได้ตอบแทนกันเลยอะไรกันเลยนั่นแหละ นี่แหละครับก็ชีวิตเนี่ยพยายามที่จะถ่ายทอดนะครับแล้วก็
ผมว่าเป็นแฟนคลับไปแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
เออ เราอาจารย์ลองถามมาหน่อยคนอ่ะ30,000 วันน่ะอยู่กันครบไหม
ไม่ครบละไม่ครบละแต่ผมพยายามจะให้ครบนะ <laughs>
<laughs> บางคนบอกจะอยู่คงเป็นแสนมาโทรไม่คิดเลยนะเนี่ย
โอ้ พรุ่งนี้นาทีข้างหน้ายังไม่รู้เลยอีกนาทีข้างหน้ายังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ
30,000 วันนี่ 8-2 ปีแล้วนะ ใช่เลยครับ
อย่าประมาทกันแล้วกันแล้วก็ทุกวันนี้
เรื่อง
จะทำความดีจริงๆนะคืออย่าเห็นแก่ตัวเท่านั้นเอง
โอ้โหนี่
เท่านั้นเองอะคำเดียวเท่านั้น
สุดยอดเลยฮะ
อย่าเห็นแก่ตัว นะ จะขึ้นรถเมล์เอ้าเด็ก ผู้หญิงอะไรให้เขาขึ้นก่อนแล้วเราผู้ชายเราขึ้นทีหลังแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
แล้วนี่ก็โอเคแล้วนะ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วแล้วทุกวันนี้เห็นไหมเวลาขึ้นรถ มันคนผู้หญิงมั่งเด็กมั่งคนสูงอายุมั่งไม่ค่อยต้องยืนนะ ไอ้พวกเด็กหนุ่มเด็กสาวนี่เขาไม่ค่อยลุกให้นั่งกันนะ
โอ้ย
นี่จริงๆนี่จริงๆนี่ตัวเองก็เจอมาแต่ว่าตัวเองก็พยายามไม่พยายามที่จะไปขอเขานะพยายามขึ้นแล้วพยายามเกาะให้มั่นไว้
เหมือนกันหมดครับอาจารย์รถไฟฟ้าก็เหมือนกัน คนแก่มันนั่งแต่มันไม่เห็นซะงั้นนะมันยืนให้แกยืนอยู่นั่นแหละ
ไม่เห็นเลย แต่ผมนะ พอเวลาผมนั่งรถไฟไปรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยพอเด็ก ลุกให้นั่งนะผมยกมือไหว้เขานะครับผมไหว้ฮะ
ค่ะ
ไหว้ในฐานะที่น้ำใจนะบอกหนู
มีน้ำใจ
นี่ไหว้ด้วยน้ำใจนะไม่ได้ไหว้ด้วยเอา ไอ้วัยหรือว่าอะไรนะหนู
เขามีน้ำใจ
อย่า ไม่ต้องตกใจเขาคิดว่าอุ้ยคนแก่มาไหว้เด็กอะไรเงี้ยบอกผมไหว้ด้วยน้ำใจนะครับชื่นชมในน้ำใจ อันเนี้ยเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันปฏิบัติอย่างนี้นะผมว่าโลกเราน่าอยู่ขึ้น
โอ้ครับ
แล้วสังคมเราจะดีขึ้น นะยังไงก็ฝากกันไว้สอนน้องๆสอนลูกสอนหลานสอนอะไรเพื่อนๆใกล้ตัวก็สอนไปนะอย่างน้อยสุดก็ให้มันได้ดีแล้วก็ดำเนินรายการอย่างนี้ก็คิดว่าคงจะมีสาระแล้วก็มีประโยชน์สำหรับนะ
โอ้มีสุด มากๆเลยครับวันนี้อาจจะเหงาเลยนะคนเดียวเนาะสู้ๆผมแฟนคลับดูประจำอยู่แล้ว
ขอบคุณ <laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับครับ ก็อย่างนี้ครับ ช่วยกันโทรช่วยกันแจมเข้ามาแล้วก็ช่วยกันต่อยอดกันเข้าไปนะครับ ไอ้เรื่องเพศเนี่ยมันคุยไม่จบหรอกครับเมื่อไหร่ก็คุยได้ ยังไงก็คุยได้ผมยังจัดรายการอยู่มันก็คุยได้ไอ้เรื่องความมันความเสียวความอะไรมันไม่ใช่สาระใหญ่นะครับเพราะทุกคนสามารถสร้างความเสียวสร้างความมันได้ในตัวอยู่แล้วแต่ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถูกวิธีไหมถูกทำนองคองทำไหม สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับ อย่างกับคนเราบอกว่า ความยุติธรรม นั่นนะฮะความยุติธรรมของเราเนี่ยต้องอยู่ในตัวเราด้วยเอามีโทรศัพท์เข้าอีกแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเชิญเลย
ขอ วิจารณ์รายการหน่อย
ได้เลยครับ
ผมว่า คุณพูด กว้างเกินไป
กว้างนะเอาโอเคครับ
มันกว้างเกินไป
ครับผม
มันกว้างจนหาประเด็นไม่ได้แล้วคนฟัง
ครับผม ครับ
คือถ้าคุณคิดอยากจะ แนะนำ คนที่มันเข้ามาสู่เส้นทางอย่างนี้เมื่อกี้คุณยกเรื่องเด็กขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณไปพูดกับเด็กแว้นว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ฟัง
ครับ ถูกครับ
แต่ถ้าคุณไปขี่เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งกับเขาแล้วเขาพยายามชักจูงให้เขาเนี่ยเขาจะฟัง
โอ้โห
ก็เหมือนกับรายการเรื่องเพศเรื่องชีวิตเนี่ยครับ คือคุณคือมันกว้างไปคุณพูดจนกว้างเกินไป
โอ้ ทีนี้ถ้า
ผมอยากให้รายการเนี่ยแคบเข้ามาที่อยู่ในเรื่องเพศศึกษา
ออก ได้ ทีนี้อย่างนี้แหละครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับดีครับดีครับเพราะว่าแต่ว่าไอ้การที่พูดกว้างๆเนี่ยเพราะเราเจาะไม่ได้ฮะ พอเจาะไปแล้วก็เหมือนอย่างที่คุณพูดบอกว่าต้องให้ผมไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ ไปสอนอย่างนี้มันคงไม่ได้แล้วล่ะครับทีนี้ที่ผมพูดเนี่ยหมายความพูดให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาพอได้รับรู้นะครับแล้วก็สอนลูกสอนหลานต่อไปคือกระจายวงให้กว้างขึ้นแต่ถ้าจะไปเจาะแบบ อย่างสมมุติว่า ผู้หญิง ขายตัวเราต้องเจาะเข้าไปแล้วก็ไปบอกว่าเฮ้ยคุณอยากขายตัวนะอะไรนะมันไม่ได้มันจะต้องวงกว้างออกไปว่าเอ้ยพ่อแม่นะดูแลลูกให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยทำอย่างนี้ได้แต่ขอบคุณนะครับที่เตือนสติมาผมวันหลังเวลาจะพูดอะไรก็ต้องกระชับให้แคบลงนิดนึงแต่ใจจริงของผมแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ให้ใช่ไหมให้ทำดี พอไอ้การทำดีนี่ไม่ได้เจาะนะครับว่าจะต้องทำอะไรดีอะไรไม่ดีเห็นไหมครับแต่ทำดีนี่มันกว้างฮะกว้างเพื่อให้ทำดีพออย่างน้อยสุดพอจะทำอะไรก็ตามนึกปุ๊บเฮ้ยทำดีนะมันก็จะหยุดตรงนั้น ไม่ได้สลักนะครับว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเป็นความดีแต่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับถูกต้องครับที่คุณพูดมาถูกต้องทุกอย่างเลยครับว่าวงกว้างไปนิดนึงนะครับยอมรับนะครับแต่ว่าไอ้วงกว้างของผมนั้นก็เพื่อต้องการให้ทางผู้ปกครองผู้ใหญ่อะไรเขาได้อบรมสั่งสอนลูกกว้างไปนิดนึงแต่ว่ามันก็คงมีสาระและแน่นอนนะครับเรื่อง ตอนนี้ต้องวกเข้ามานิดนึงนะครับเรื่องที่ผมจัดไปดำเนิน มันไม่ขยับเลยนะ มันทั้งหมดยังขาดอยู่อีก12ท่านเนี่ย ถ้ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่ามันจะ ไม่เข้าท่าเข้าทีแล้ว20กว่าท่านเนี่ยท่านพร้อม แต่มันยังขาด จำนวนอยู่อีกต้อง12ท่านเนี่ย ผมเลื่อนมาตั้ง2ครั้งแล้วนะ ยังคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะดูสรุปอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้ามันไม่เต็ม มันด้วยหลายสาเหตุนะครับด้วยหลายสาเหตุ ยังไงนะครับถ้าคิดว่าตัวเองยังสนใจยังต้องการจะติดต่อกับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่โทรเข้ามาที่เบอร์โทรผมได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ 086 347 4847 เบอร์โทรนี้นะครับ 086 347 4847 ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันออกความคิดเห็นหรือว่าต้องการที่จะร่วมรายการกับผมทุกอย่างปัญหาทุกอย่าง เบอร์โทรเบอร์นี้ท่านสามารถที่จะ ทำให้ผมเนี่ยสามารถตัดสินใจอะไรได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่จะไปพบปะไปพาไปดำเนินนั่นนะ เอาไว้พรุ่งนี้ผมจะเป็นวันตัดสินใจของผมอีกทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานภาพที่เราจะไปกันนะครับ แต่สำหรับคืนนี้แน่นอนครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการนี้ขอบคุณทุกโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาร่วมแนะนำรายการนี้น้อมรับนะครับด้วยความยินดีนะครับ แต่สำหรับคืนนี้แน่นอนครับเวลาหมด ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน นอนหลับฝันดีแล้วก็โชคดีพรุ่งนี้พบกันนะครับตามวันแล้วก็เวลาเหมือนเดิมนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
Kung Fu fighting. Kung Fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.